ก็สำหรับคนที่รวบรวมข้อมูลแล้วนะครับแต่ว่ายังตัดใจขาย LTF ไม่ลงนะครับต้องทำยังไงต่อกับเงินก้อนนี้ดีครับ
ก็ตัดใจขายไม่ลงเนี่ยก็คงต้องรอค่ะ นะคะ
ครับ
คือมันรอแต่ทีเนี้ยการรอของเราเนี่ยตอนนี้ Index มันสักประมาณ มันเท่าไหร่แล้ววันเนี้ย
ครับก็เดี๋ยวหลุด1,200เดี๋ยวขึ้นมายืนเหนือ1,200ครับก็จะอยู่ประมาณ
ก็ไปไม่ผ่านสักทีเหตุผลเพราะว่ามันมีแรงกดดันหลายเรื่องนะคะเท่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ปัจจัย ใหม่ๆที่จะมากระตุ้นให้ ตลาดหุ้นไปต่อเนี่ยมันไม่มีปัจจัยใหม่ๆนะคะแล้วก็ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนก็ไม่ได้มีแรงจูงใจมากนักแล้วก็ข่าวลบของตลาดทุนไทยเนี่ยมันมีเยอะพอสมควรเลยหลายเรื่องเนาะเราคงทราบกันอยู่แล้วนะคะในเรื่องของปัญหาตลาดบ้านเราไม่ว่าจะเป็น High Frequency Trading นะคะหรือว่า Robot Trade หรือว่า
ครับ
Short Selling ที่มันเป็นอะไรที่มันทำให้ตลาดทุนไทยก็มีปัญหาจากเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะแล้วแรงขาย LTF ที่มีอยู่ 188,000 ล้านที่รออยู่นะคะไหนจะเป็นเรื่องใหม่ๆที่เข้ามากดดันตลาดนะคะเป็นภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจนะคะหรือว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่เราต้องรอเรื่องเหล่านั้นนะคะทีนี้ถ้าคนที่ตัดสินใจไม่ลงก็คงต้องรอน้องเช็คมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะคะแต่คำว่ารอเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คือรอเพื่อที่จะขายกับรอมาตรการที่เขากำลังออกอยู่อะค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นเรื่องของมาตรการของการออกไทย ESG 2 นะคะ